สวัสดีครับพบกับเราทีมงานช่างธง Laksi นะครับสำหรับคลิปนี้ เราก็อยู่กับปั๊มรถขุด โกเบโก้นะครับ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขีดสอง เฮียเขาบอก อันนี้เป็นของนอกเนาะ มันก็จะแปลกๆนะ มันเบามันหมุนลื่นเกินไปนะ ข้างหลังไม่มีแรง
ไม่มี
เฮียบอกมันเหมือนร้อยสี่สิบ ขีดแปด
ไม่มี
นะปั๊มชาร์จลองปั๊มชาร์จดู แล้วมันก็ไม่เหมือน มันคล้ายๆเสื้อกามันเหมือนร้อยสามห้านะ แต่ว่าอันนี้มันเหมือนซูเปอร์เลย ลูกผสมหรือเปล่าเนี่ย ประกอบประกอบยากนี่ น็อตร้อยมาสองอันนี่ซูเปอร์ก็ร้อยอย่างนี้แหละ
ออกไหน
ฮะ ปั๊มชาร์จไม่แรงเหรอ
ไม่ได้
จริงปะเนี่ย
ออกนี่ปะ
ออกนี่เหรอ ต้องเอาน็อตมาถอดป่ะช่างมิตร มันมี safety ป่ะเนี่ยมันมีไอ้นี่ป่ะเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย เขาเรียกอะไรเนี่ยตัวนี้นี่ กระบอกเนี่ย โอ้โห หยิบมาสองอันไม่มีโดนสักอันเลย วันหลังหยิบมาสามสี่อันเลยดิอันนั้นบอกแต่ลูกน้องปอน อยากอายเขาด้วยนี่ หยิบกุญแจมาสองอันไม่ถูกสักอัน
อันนี้มาใหม่
ตอนหน้าถือว่ามีนิดๆนะครับแต่ตอนหลังไม่มีเลยเนาะ อันนี้มันยังเช้าอยู่นะครับ เอฟ ซี ต้องเข้าใจ มันยังเช้าอยู่ ช่างยังไม่สวง ช่างยังไม่ตื่น ช่างยังไม่ตื่นเนาะ มาออกแล้ว เอา แรงอยู่นะ โอเคปั๊มชาร์จได้ตอนท้ายไม่ได้ตอนหน้าพอมีนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการรื้อนะครับผม ตอนนี้เราก็ทำการรื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ เอส เค หนึ่งสองห้า ขีดสองนะครับ เก่านอกเนาะ ลูกค้าบอกทุกอย่างเหมือนร้อยสี่สิบ เอส เค ร้อยสี่สิบเลยเหมือนกัน ก็มีสิ่งที่จะเปลี่ยนเนาะที่เสนอลูกค้าก็คือชูเพจนะครับ ชูเพจ แล้วก็เพจวาล์วตัวใหม่เนาะเพจวาล์วตัวใหม่เพราะว่าบล็อกมันเป็นรอยเยอะ ถ้าเราขัดเพจวาล์วก็จะหมดอะไรประมาณนี้นะครับถ้าจะ save ก็คือเปลี่ยนแค่เพจวาล์วแต่ว่าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนทั้งบล็อกทั้งเพจวาล์วก็ได้ แล้วก็มี นิ้วร้อยนิ้วสวยเนาะ อันนี้ก็ตอนหน้านะครับตอนหน้าก็ถือว่าเพจวาล์ว กับบล็อกนี่เป็นหนักนะครับ นิ้วร้อยนิ้วสวยด้านหลังนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยหนักๆเลยด้านหลังนี่แล้วก็เสื้อกลางครับเราต้องส่งลงกลึงเนาะมันเป็นเป็นขั้นๆนี้เนาะลูกค้า รู้แล้ว อันนี้ลูกค้าจะเบิกอะไรเองก็ได้เนาะเราไม่ว่ากันเนาะ ก็มีแค่นี้นะครับแล้วก็มีโอลิงชุดซ่อมนะครับ แล้วก็สปริงนะครับ ถ้าจะดีเนาะก็อยากให้เปลี่ยนเนาะว่ามันเอียงแล้วอะไรประมาณนี้ สิ่งที่ เราเสนอก็ให้ลูกค้าหาอะไรเอง เพราะว่าลูกค้าอยากได้ของศูนย์ของดีก็ ต้องไปเบิกเองนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ที่เบิกเนาะ เพราะว่ามันเป็นรุ่นแปลกๆด้วยเพจวาล์วไม่เหมือน เค สาม วี หกสาม ทั่วไปนะผมว่า มันดูแปลกๆไงไม่รู้ แต่ว่าตอนหลังนี่เป็นเยอะนะครับที่มันมีแรงเนาะตอนหลังนี่เป็นเยอะบล็อกตอนหลังเป็นเยอะ ร้อยนิ้ว บอลไกด์นิ้วสวยแน่น โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมารอดูเนาะว่าจะสรุปยังไงนะครับ จะได้ดำเนินการต่อไหมอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้เราก็ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับปั๊มรถขุดโกเบโก้นะครับ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนาะขีดสองนะครับเก่านอกลูกค้าบอกรุ่นใหม่ว่างั้นตัวใหม่นะครับ เทียบเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบเนาะ ก็ลูกค้าก็เบิกอะไรมาเองนะครับก็มีบล็อก กับเพจวาล์วสองชุดนะครับ นี่เนาะบล็อกกับเพจวาล์วใหม่กริปนะครับ นี่คือตอนตอนตอนหน้านะครับหมุนขวา อันนี้คือตอนหลัง แล้วก็ชูเพจสองแผ่นนะครับ นี่เนาะชูเพจสองแผ่น ทุกอย่างก็เดิมๆหมดนะครับนิ้วร้อยนิ้วสวยนะครับเราล้างรอแล้วเนาะอันนี้คือของเก่าลูกค้านะครับมันเป็นรอยแบบนี้เนาะ นี่มันเป็นสันๆอย่างนี้แล้ว แล้วก็นี่คือบล็อกกับเพจวาล์วตัวเก่านะครับ เสื้อกาแล้วก็ปาดมาแล้วที่โรงกลึงสวยๆนะครับปาดมาแล้วเร็วเนาะโรงกลึงวันนี้ถือว่าเร็วนะครับ ถือว่ามาอย่างไวนะครับเพราะเราเร่งเต็มที่เลย เร่งโรงกลึงเต็มที่เลยนะ บอกว่าด่วนครับด่วน เพราะว่าเป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์ เฮียคงจะอยากจะปิดจ็อบตั้งแต่วันเสาร์ มาเช้าวันเสาร์เที่ยงวันเสาร์ก็ได้แล้วเนาะโรงกลึงถือว่า ไวนะครับ ขอบคุณโรงกลึงนำเจริญนะครับ ไวงานด่วน สำหรับเราเนาะถึงร้านเราจะเป็นร้านเล็กๆนะครับแต่เราเขาก็ยังใส่ใจเรานะครับ เราก็จะได้ประกอบวันอาทิตย์นะครับเพราะว่าวันอาทิตย์น่าจะได้ประกอบนะครับวันจันทร์เราก็น่าจะได้ส่งงานนะครับลูกค้ามาวันเสาร์เนาะ จะช้าจะเร็วก็อยู่ที่โรงกลึงเนี่ยเนาะกับอะไรลูกค้าไปหาอะไรตั้งแต่เช้านะครับเพิ่งกลับมานะครับ ลูกค้าบอกว่าของแท้ ก็สวยนะครับของแท้ว่างั้น บล็อกกับเพจวาล์วก็ดูแปลกๆเนาะไม่เหมือน หกสิบไม่ไม่เหมือนหกสามเนาะไม่เหมือน เค สาม วี หกสามเนาะนิ้วก็สั้นๆนะครับนิ้วก็จะสั้นๆโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ มาดูขั้นตอนการประกอบแล้วค่อยมาดูการเทสนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับมันจะมีแรงหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเทสก่อนทำสีเนาะ ถือว่าประกอบง่ายนะครับประกอบง่ายเกินเนาะก็เลยไม่ค่อยมีความมั่นใจสักเท่าไหร่ เป็นครั้งแรกที่ประกอบรุ่นนี้เนาะ ดูเหมือนมันประกอบง่ายๆนะ เอา นี่เราก็จะเทสก่อน ว่าจะแรงหรือเปล่า ถ้าอย่างนี้มันต้องตอนหน้าก่อนนะทมิต
โอ้ รุ่นนี้มันแรงก็
ปกติมันแรงอยู่แล้วใช่ไหม
มันจับ
โปรดใช้ จักรยานในการรับฟัง ฝืดกว่าเดิมนะผมว่านะ ตอนแรกมามันลอยๆนะ ไม่แรงนะคุณทำไม่แรงนะ คุณยังไม่ได้ถอนหรือ <laughs> มันฝืดอะ <laughs> คุณไปจกมาหรือเปล่าเมื่อคืนทำไมมันหน้าตาคุณ
มันยังไม่นั่น
ให้ช่างปอมาลองอีกดิมันเตี้ยกันไปเปล่า
มันยังไม่เข้าวาล์ว
นี่แรงเลย ช่างป๊อตมันจะหลุดแล้วนะข้างล่างอะ ป๊อตลองเลยพี่ข้างหลังมันจะหลุดแล้วพี่เอาไม้ไม้มาลองพี่ เออข้างหลังมันจะหลุดแล้วเดี๋ยวไฟฟ้าก็แตก ไงนี่ ไม่มีแหงเลย มันก็แรงอยู่นะ
มันมัน
อืมมันเตี้ยไงมันไม่เอียงไงเต่าซิ่งไม้มันเตี้ยไป
เอาเอาเอายกยกขึ้นมาหน่อยไม้
เอาไม้ลองอีกสักอันหนึ่งดู
แต่อันนี้ไม่แน่น
เอา มันไม่เกี่ยว
มันก็มันลมก็หนีได้นะ
เอาเหรอ
ร่มนี่
เอามันไม่ออกก็พอแล้ว ผมต้องอุดรูไว้ให้มันลมมันหนี
จับนะ
เอา เอ้ยมันเป็นเพราะเอียงนี่แหละมันเอียงน้อยน้ำมันมันไม่เข้าบล็อก
เอ๊ะ
ระวังนะ
เออนี่แจ๋ว
ได้เยอะ
ทีนี้ก็ดันไว้เดี๋ยวเอาไปตอนหลังทีนี้ เอาเดียวพี่
เอาใจไว้ที่นี่นะ
เอา เอาทีนี้มาลองอันหน้าทีนี้ต้องลองสามอันที่อันหน้านี่ อีก
ไหนนะ
มันเท่าเดิมเลยนี่เท่าถุงเป๊ะเท่าเดิมระนาบเลยทีนี้ระนาบเลยมันต้อง
เออ
สูงอีกเตาซิ่ง
งั้นเอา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 เดี๋ยว
เอาหลังออกไหม
เออเอาหลังออกดีกว่า
เอา
เดี๋ยวยกยกหน้าก่อนยกหน้าก่อน
ตัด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  ลงก่อนเอาหน้าลงก่อนเอาหน้าลงก่อน จะได้ไม่สูงมาเอา
ข้างหลังมันต้องใส่ไม้นะพี่ไม่งั้นมันจะ
ไม่ใส่ใส่หน่อยนึง
ไม่งั้นมันจะไฟฟ้าก่อน
เดี๋ยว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 ผมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกตาม
อ่ะเอาตอนนี้เอาตอน อืม
อืม
เราไม่ต้องไม่ต้องเพิ่มมัน
ลองดูเดี๋ยวมันโอ้
เพิ่มมันเลย
ยกหน่อยแล้วสิเอา นี่แหละ
เอาหลัง
ไม่แรงหรือไม่ ตอนนี้มือกล้องเริ่มเมื่อยมือแล้วนะ
ได้อยู่
คนหมุน ว่าแล้วก็ไป โอ้ เออให้มันแรงเหมือนตอนหลังนี่ดิ
เอาใหม่ปล่อยไปทางมือกล้องนะไม่ต้องปล่อยมาทางนี้นะ
ความชาร์จไม่ต้องรอมันลองยาก โอ้พุ้ย
ออกจริงๆแรงแล้วครับ
เข้าปากเลยนะใช่ไหมเลยสิ ความชาร์จเราต้องลองไหมเราไม่รื้อเขา
หน่อยก็ได้หน่อยก็ได้หน่อยก็ได้
ลองเลย
หมุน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 กลับมา
มันออกตัวนี้เลยตัวนี้
เดี๋ยวตัวนี้เอาตัวนี้
ออกตัวไหนลูกพี่มันออกตัวนี้ไง
เอาตัวนี้เดี๋ยวก่อน
ให้มันดูดเนี่ยสักนิด
เออนั่นแหละมันจะออกตัวนั่นแหละ
เอา
เอามาเอาตัวนั้นเอา
เออ
อันนี้อัน
เป่ามา หมุนขวามา ไม่มีน้ำมันแต่มีลม
ไม่มีน้ำมัน
มีน้ำมันใช่ไหมน้ำมันเข้า
ไม่มีน้ำมัน
เอาเดี๋ยวหมุนใช้ใช้
หมุนเข้ามันที่เช็ควาล์ว
คุณใส่รูใหญ่เลยไม่ได้ลูกพี่
ที่ไหนมันอยู่ใหญ่อยู่ล่างไง
รูใหญ่อยู่ล่างแล้ว
นะเอาเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองก่อน
เอาหมุน
ลองคุณคุณลองหมุนขวาเนี่ย
หมุนขวา มาแล้วมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอ้
โอ้ยมันขึ้นมาแรงทำไมเอา
เอาใหม่เอาใหม่เลย
โอ้ย
แรงแล้ว
โอ้ปั๊มช้าเขาทำไมแรงจังวะตอนแรกตอนแรกแรกแรงลองทำไมไม่แรงขนาดนี้
มันนี่
โอเคโอเคเดี๋ยวเราก็จะทำสีนะครับค่อยมาสรุปยอดเนาะ ตอนนี้เราก็ทำสีเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับปั๊มรถขุดโกเบโก้ เอส เค หนึ่งสองห้า นอกนะครับหรือว่าเทียบเท่ารถบ้านเราก็ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ ประมาณนี้เนาะลูกค้าบอกเพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนกันหมดว่างั้นเพียงแค่ตูดสั้นกับตูดยาว อันนี้ลูกค้าบอกเรามานะเราก็ไม่รู้ข้อมูลจริงๆแล้วนะครับ สำหรับงบประมาณก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เราก็คิดแต่ค่าแรงกับค่าลงกลึงนะครับปาดเสื้อกลางนะครับสำหรับงบประมาณเนาะ อะไรลูกค้านำมาเองนะครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกเพจวาล์วนะครับที่ลูกค้าเปลี่ยนใหม่เนาะบล็อกกับเพจวาล์วทุกอย่างดูสวยหมด แม้กระทั่งโอลิงลูกค้าเพิ่งทำมาไม่นานเนาะลูกค้าบอกอยากใช้โอลิงเก่า ว่าโอลิงยังสวยอยู่เนาะเราก็บอกว่ามันก็โอเคอยู่นะ ก็เลยให้ลูกค้าเบิกอะไหล่มาเองนะครับ เพราะว่าลูกค้าอยากได้ของแท้ก็ต้องไปเบิกที่ศูนย์เองเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานช่างธง Laksi นะครับสำหรับพี่ใดสนใจซ่อมปั๊มซ่อมตัวเดินนะครับ หรือว่าจะเป็นมอเตอร์สวิงนะครับโทรติดต่อสอบถามทีมงานช่างธง Laksi ได้เลยครับพี่ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า นะครับ สวัสดีครับ